สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ กลับมาอีกครั้งครับกับช่วงส่องคอมเมนต์วันนี้เรามาส่องคอมเมนต์ของเพื่อนบ้านอาเซียนนะครับเพื่อนบ้านที่แสนดีนะ <laughs> หลังเห็นไทยและเวียดนามกระชับความร่วมมือเชิงยุทธศาสตร์ ไทยและเวียดนามนะครับได้หารือถึงแนวทางในการส่งเสริมความร่วมมือสามด้านหลักนะครับได้แก่การค้าและการลงทุน การท่องเที่ยวและโครงสร้างพื้นฐานนะครับรวมถึงการยกระดับความสัมพันธ์ทวิภาคีไทยเวียดนามให้เป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ที่ครอบคลุมในด้านการค้าและการลงทุนนะครับไทยขอให้เวียดนามอำนวยความสะดวกสินค้าของไทย ผ่านแดนโดยเฉพาะผลไม้ณด่านชายแดนเวียดนามจีน เวียดนามแสดงความพร้อมที่จะทำงานร่วมกับไทยเพื่อเพิ่มปริมาณการค้าทวิภาคีเพื่อให้บรรลุเป้าหมายการค้าทวิภาคีที่ สองหมื่นห้าพัน ล้านเหรียญสหรัฐในด้านการท่องเที่ยวไทยและเวียดนามเห็นพ้องที่จะเพิ่มการเชื่อมต่อเที่ยวบินระหว่างทั้งสองประเทศโดยเฉพาะระหว่างสถานที่ท่องเที่ยวชั้นสองพวกเขาตกลงที่จะสนับสนุนโครงการ หก ประเทศ หนึ่ง จุดหมายปลายทางเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มากขึ้นและส่งเสริมประเทศในภูมิภาคให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งเดียว ในด้านการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานนะครับไทยและเวียดนามนะครับจะร่วมมือกันพัฒนาเส้นทางรถโดยสารระหว่างประเทศ และเส้นทาง ทะเลชายฝั่งทะเลที่เชื่อมระหว่างไทยเวียดนามลาวและกัมพูชาครับนอกจากนี้ไทยและเวียดนามนะครับยังตกลงที่จะกระชับความร่วมมือในระดับท้องถิ่นถึงท้องถิ่นผ่านความร่วมมือที่มีประสิทธิผลระหว่างเมืองพี่ทั้งสองประเทศพวกเขาจะยังคงทำงานอย่างใกล้ชิดยิ่งขึ้นเพื่อส่งเสริมความสัมพันธ์ทางวัฒนธรรมและความร่วมมือด้านการศึกษาโดยเฉพาะอย่างยิ่งผ่านการส่งเสริมการสอนภาษาไทยในเวียดนามและการสอนภาษาเวียดนามในประเทศไทย และนี่ก็คือความร่วมมือเบื้องต้นหลักๆนะครับผม ในลงลึกกว่านั้นเราก็ไม่รู้หรอกนะฮะเออหลายคนก็คงอยากให้เพิ่มด้านการทหารไม่มากก็น้อยนะครับแต่กฎบัญญัติอาเซียนนะครับเหมือนจะมีข้อห้ามไม่ให้ร่วมมือกันด้านทหารหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจใครมีข้อมูลก็เพิ่มเติมกันได้ครับแต่เอาละแค่นี้ก็ทำให้เพื่อนบ้านที่แสนดีของเราเนี่ยก็ตัวสั่นงันงึกกันเลยทีเดียวนะฮะ <laughs> เราลองไปฟังความคิดเห็นของเพื่อนบ้านที่แสนดีกันครับว่า จะคิดเห็นกันยังไงบ้างไปฟังกันครับ มาที่คอมเมนต์แรกกันครับ ในความเป็นจริงไทยเมียนมาและเวียดนามเป็นสามมหาอำนาจภูมิภาคในอินโดจีนแผ่นดินใหญ่ ในอดีตเราเคยต่อสู้กับสยามเพื่อมีอิทธิพลเหนือดินแดนกัมพูชาและลาว หวังว่าความร่วมมือจะดำเนินไปอย่างราบรื่นเพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนของทั้งสองประเทศ คอมเมนต์ต่อมากันครับ การร่วมมือกันครั้งนี้เหล่าสเปิร์มพิการคงกำลังดิ้นชัก ระวังพวกมันกัดได้นะ คอมเมนต์ต่อมากันนะครับผม ทำไมเราต้องเรียกอินโดจีน ก็มีคนมาตอบใต้คอมเมนต์ครับ อินโดจีนเป็นเพียงคำของพวกตะวันตกที่เรียกแบบนั้น แต่มันไม่ใช่ของจีน เช่นเดียวกับทะเลตะวันออก ชื่อภาษาอังกฤษเรียกว่าทะเลจีนใต้ แต่ไม่ใช่ของจีนทั้งหมด แล้วก็มีคนมาคอมเมนต์อีกครับผม คำว่าอินโดจีนหมายถึงดินแดนระหว่างอินโดและจีนที่ชาวตะวันตกตั้งชื่อไว้ คอมเมนต์ต่อมากันครับผม เวียดนามและไทยควรจัดให้มีการฝึกซ้อมรบร่วมกันในอ่าวไทย เราทุกคนเป็นประเทศที่รักสันติภาพ คอมเมนต์ต่อมากันนะครับผม เวียดนามคืออาณานิคมของอาณาจักรเขมรมานานกว่า หกร้อย ปี และต่อมากลายเป็นอาณานิคมของจีนเป็นเวลากว่า หนึ่งพัน ปี เวียดนามจึงไม่มีวัฒนธรรมเป็นของตนเอง เออ คอมเมนต์นี้ก็น่าจะรู้นะว่าเป็นของใครนะ <laughs> คอมเมนต์ต่อมากันนะครับ ไปลองฟังกันดูครับ น่าสนใจ ถึงเวลาหารืออย่างจริงจังเกี่ยวกับการขยายประเทศของเรา สี่สิบ สี่สิบ ยี่สิบ คือหุ้นในอุดมคติ สี่สิบ สี่สิบ ยี่สิบ นี้นะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นการแบ่งประเทศนะครับผม คือไทยก็ สี่สิบ เวียดนามก็ สี่สิบ แล้วก็ลาว ยี่สิบ นะครับผม คืออยากให้ลาวได้มีทางออกทะเล อันนี้เวียดนามเขาขอไว้ <laughs> คอมเมนต์ต่อมากันนะครับผม ผู้นำเวียดนามกระชับความสัมพันธ์ผ่านการเยี่ยมเยียนประเทศไทยเป็นประจำ เรื่องนี้ต้องมีเหตุผลบางอย่าง เพราะช่วงนี้คนกัมพูชารู้สึกร้อนเป็นพิเศษ และกำลังหาเรื่องสกปรกบนอินเทอร์เน็ต คอมเมนต์ถัดมากันนะครับ ไปลองฟังกันดูครับ ประณามเขมรทุกคน ฉันเกลียดพวกเขา ความร่วมมือนี้ควรส่งเสริมด้านกำลังทหารทั้งสองประเทศ คอมเมนต์ถัดมากันครับผม นี่คือก้าวแรกและก้าวสำคัญสำหรับเป้าหมายในการแบ่งดินแดนกัมพูชา แล้วก็มีชาวกัมพูชามาตอบใต้คอมเมนต์ครับ ไม่นะ เวียดนาม ลาว กัมพูชา เป็นพี่น้องกัน คนเวียดนามกับคนลาวนี่คือมองหน้ากันแล้วแบบ อืม เฮ้ย มึงดูหน้าตาของพวกกูดิ <laughs> มันหน้าพ่อมึงตรงไหนเนี่ย ฮะ คอมเมนต์ต่อมากันนะครับผม เราทั้งสองเป็นคู่แข่งกันในทุกด้าน แต่เราไม่มีความขัดแย้งใดๆ คอมเมนต์ถัดมากันครับ ไปลองฟังกันดูครับ ร่วมมือกันพัฒนาไปด้วยกัน คอมเมนต์ต่อมากันครับ มาคุยกันว่าจะแบ่งกัมพูชาเป็นสองส่วนยังไงดี พี่ชาย แล้วก็มีชาวกัมพูชามาตอบใต้คอมเมนต์ครับ ฉันกูว่ากัมพูชาและจีนเนี่ยจะแยกเวียดนามตั้งแต่แรก เจ้าของคอมเมนต์เขาก็ไม่อยู่เฉยครับผม เขาก็มาตอบครับ ทุกคนรู้ดีว่ากัมพูชาเป็นลูกหนี้รายใหญ่ที่สุดของจีน ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และยังอาศัยอยู่ภายใต้อำนาจคุ้มครอง และเกือบจะถูกควบคุมโดยจีน แต่พวกเขาสามารถช่วยคุณได้ไหม ถ้าคุณต้องการความช่วยเหลือมาทำสงครามกับเรา เราสามารถทำลายและลบฐานของคุณออกจากแผนที่ได้ในไม่ช้า มีชีวิตที่ดีและไม่เรียกร้องสิ่งไม่จริงในอดีตของคนอื่น ไอ้เขมรนี่พอได้อ่านแบบนี้แล้วปี๊ดเลยอะรีบมาพิมพ์ต่อครับผม <laughs> อย่าแม้แต่จะคิดเพื่อรับมือกับประเทศเล็กๆอย่างเวียดนาม กัมพูชาไม่จำเป็นต้องใช้ปืน ใช้ทหารจีนเพียงพอที่จะรับมือเวียดนามเหมือนเค้ก พร้อมจะแยกพวกคุณเป็นชิ้นๆ เพื่อประโยชน์ของพลดอนภาพ กัมพูชาจะแบ่งเวียดนามบางส่วนกับลาว และให้คนลาวไปทะเลผ่านเวียดนามกลาง เจ้าของคอมเมนต์ก็ปี๊ดเหมือนกันครับผม ในฝันของคุณ ถ้ารัฐบาลของคุณทำแบบนี้ได้ ก็มาเอาซะ ชาวกัมพูชาก็แค่เก่งด้านกดแผ่นพิมพ์ และปากมากบนอินเทอร์เน็ต ถ้าที่ผ่านมาเราไม่ได้ช่วยคุณ ตอนนี้ก็ไม่มีชื่อกัมพูชาในแผนที่แล้ว ประเทศเล็กไม่ต้องมีปืน <laughs> สูบกัญชามากไปนะเราอะ เราไม่ต้องใช้เวลาถึงสามเดือนก็ทำให้ประเทศของคุณราบเรียบอยู่กับยุคดึกดำบรรพ์ หยุดปากมาก ที่ยังไม่พัฒนา ลาวเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของเราในประวัติศาสตร์ พวกเขาไม่เคยเป็นเพื่อนกับคุณเลย คุณเป็นแค่ทาสสัตว์เลี้ยงของจีน เวียดนาม ไทย และคนอื่นๆ ตลอดไปนะเด็กดี แล้วเจ้าคอมเมนต์ก็เม้นเพิ่มอีกสักหน่อยนะฮะ คือมันแซบดีผมเลยเพิ่ม ยังไงก็อย่าเทียบอะไรกับเวียดนามและไทยเลย คุณตัวเล็กมาก ทั้งประชากร อำนาจ และการทหาร เศรษฐกิจ การศึกษา และนักท่องเที่ยว และอีกหลายๆด้านนะเด็กน้อย คุณควรเรียนรู้เป็นคนสุภาพ เชื่องเชื่อง เคารพเรา คุณเพิ่งพัฒนาอะไรบางอย่างโดยจีนช่วยเหลือ แต่ปากเก่งมาก คอมเมนต์ต่อมากันดีกว่ากันครับ ประเทศไทยเคยอยู่ใต้เขมรมานานกว่าพันปี และเวียดนามเคยอยู่ใต้เขมรอย่างน้อย ห้าร้อย ปี ก็มีคนมาตอบใต้คอมเมนต์ครับ นี่คือปี สองพันยี่สิบสี่ ไทยและเวียดนามร่วมมือกันต่อยทาสจีนในกัมพูชา แล้วก็มีคนมาตอบอีกครับ ตื่นจากความฝันแล้วไปทำงานก่อสร้าง ซึ่งเป็นงานที่คุณถนัดเพราะบรรพบุรุษเขมรเป็นเพียงกรรมกรใช้แรงงานตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน คอมเมนต์ต่อมากันดีกว่าครับ พี่น้องชาวไทยมาพูดถึงเรื่องนี้กันดีกว่า พี่น้องลาวอยากได้ทะเล มาสร้างทางหลวงแปดเลนจากลาวข้ามกัมพูชา ลงทะเลแล้วมอบที่ดินทั้งหมดที่หันหน้าไปทางทะเลให้ลาวกันดีกว่า คิดว่าเป็นเขตแดนระหว่างไทยกับเวียดนาม และแน่นอนว่าคนสร้างวัดกัมพูชาจะต้องเป็นคนสร้างถนน เพราะพวกเขาเก่งเรื่องนี้มาก คอมเมนต์ต่อไปกันครับผม เราจะเอากัมพูชามาแบ่งครึ่ง พวกเขาก่อปัญหามากเกินไป คอมเมนต์ถัดมากันครับ ไทยและเวียดนามควรซ้อมรบในอ่าวไทย เพื่อดูว่าเขมรกัมพูชากำลังเหงื่อออกหรือไม่ ฉันคิดว่าไทยและเวียดนามเนี่ยควรแบ่งเขมรกัมพูชาออกเป็นสองส่วน และรวมเป็นดินแดนของทั้งสองประเทศ สิ่งนี้จะสร้างสันติภาพให้กับภูมิภาคอาเซียนทั้งหมด เพราะที่ซ่อนของจีนในอาเซียนจะถูกกำจัด แล้วก็มาถึงคอมเมนต์สุดท้ายกันแล้วนะครับผม ไปฟังกันเลยครับ จะดีกว่าไหม ถ้าเวียดนามและไทยมีพรมแดนติดกัน ก็จบไปแล้วนะครับผมกับการส่องคอมเมนต์ของเพื่อนบ้านที่แสนดีนะฮะ <laughs> เป็นยังไงกันบ้างครับกับคอมเมนต์เหล่านี้นะฮะ เรียกได้ว่า เออเอามาคุยเพื่อความสนุกสนานกันเฉยๆ แต่ถ้าเกิดขึ้นจริงก็อยากให้เกิด <laughs> เฮ้ยผมเห็นด้วยกับ สี่สิบ สี่สิบ ยี่สิบ นะ เออ เอาลาวมาคั่นกลางระหว่างไทยและเวียดนามนะฮะ เออ <laughs> แล้วก็เอาโยนคนกัมพูชาแม่งเข้าไปในบริเวณเขตแดนของลาวเนี่ย <laughs> เยี่ยโคตรเหี้ยเลย <laughs> ให้เราแบกรับภาระ <laughs> พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น แต่อนาคตก็ไม่แน่นอนนะฮะ เออ นะ ถ้ามันยังปากห้าวแบบเนี้ยเนี่ย แล้วก็ร่วมมือกับจีนเต็มที่ขนาดนี้เนี่ย ว่าฝั่งเราเนี่ยมันก็ไม่ต้องคิดบ้าง เวียดนามก็ต้องคิดอ่ะ บางทีเขาอาจติดต่อกันแล้วหรือเปล่า เขาไม่แน่ใจนะ <laughs> แต่การมีความเป็นไปได้หรือไม่เป็นไปได้ก็คิดกันเล่นๆพอ เออ เราก็ไม่ได้เป็นนักการเมืองนักการเมืองแค่แซวกันเล่นๆนะ เออ โอเคครับ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยกันนะครับผม คลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ